ว้า ช่วยด้วยฉันจะตกแล้วใครก็ได้ช่วยด้วย
ฉันมาแล้วบ๊อบ
ฉันเกาะต่อไปไม่ไหวแล้ว ว้าว ว้าวโอ้ โอ้ขอบใจนะแบทฟลายเธอช่วยฉันไว้อะ
ไม่เป็นไรเลยเพื่อน
หรอ
ฮะ
โอ้ไม่ระวังแบทฟลาย ว้าว
ฮะ
ว้าว แบทฟลายเธอเป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไรแต่ฉันขยับไม่ได้อะ
ฉันจะโทรหาจอนนี่
ตอนนี้เองจ้ามีอะไรให้ช่วยไหม
จอนนี่นี่บ๊อบแผ่นดินไหวทำให้ตึกถล่มลงมาแบทฟลายกับฉันเลยติดอยู่ที่ไซต์ก่อสร้างอะเราต้องการหน่วยกู้ภัยอนิมา
ไม่ต้องห่วงบ๊อบฉันจัดการเอง
ไงจอนนี่
บิลดูเซอร์ฉันต้องการให้นายไปช่วยบ๊อบกับแบทฟลายที่ไซต์ก่อสร้าง
ฉันจัดการเอง หา
โอ้โอ้
พวกเขาอยู่นั่น
โอ้
ว้าวแผ่นดินไหวทำเละไปหมดแล้วนะเนี่ย พวกเธอเป็นอะไรไหมเพื่อน
เราไม่เป็นไรบิลแต่เราออกจากตรงนี้ไม่ได้
อ๋อ อืม
ขอบใจบิลดูเซอร์แต่เราต้องไปช่วยแบทฟลายด้วย
อืม ได้เลย เออ
เหรอเฮ้
เออ แอะช่วยด้วยหินนี่มัน ใหญ่มาก
ขอบใจนะเพื่อน ตอนนี้ตัวเบาเหมือนขนนกเลยว้าฮะ
อ๋อ นั่นอะไรน่ะ เอ๊ะ
ไปดูกันเถอะ
เดี๋ยวอย่าทิ้งฉันเซ่
ช่วยด้วยได้โปรดช่วยด้วย ว้า
โอ้ไม่ เอ็กตกอยู่ในอันตราย
เออ เออ โห ขอบใจนะแบทฟลาย
บิลยังมีเศษหินกลิ้งไปตามถนนอยู่ เราต้องไปหยุดมันนะ
ฉันจัดการเอง โอ้ไม่ ฉันต้องทำลายมันก่อนที่จะสายเกินไป
ไงบิลดูเซอร์
จอนนี่เร็วเลย ฉันต้องการเพิ่มพลังเดี๋ยวนี้
รับทราบเปิดโหมดเพิ่มพลัง
ยอดเยี่ยม ไปกันเลย เสร็จไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง ฮ่าฮ่าฮ่าเสร็จเรียบร้อย ไม่มีทาง ว้าว โอ้ไม่ มันดูไม่ดีเลย
ฉันมาช่วยแล้วพี่เบิ้ม ฮึบ ฮู้
โอ้โหเธอเจ๋งมากแบทฟลาย
นี่พวกนายไม่ร่ำลากันเลยนะเพื่อน ป้ายฉัน อุปกรณ์ฉัน แล้วฉันจะก่อสร้างยังไงล่ะเนี่ย
อ่าฮ่าฮ่า
มันอยู่ไหนนะบ๊อบบอกว่าอยู่ที่นี่นี่นะ อยู่นั่นไง นี่จะเป็นเครื่องทำช็อกโกแลตไร้ขีดจำกัดแน่ ฉันว่าถ้าผ่านประตูนั่นไป ความปรารถนาของฉันจะเป็นจริง ฉันขอช็อกโกแลตล้านอันเลย อ๋อ หลอกลวงนี่นะ
อืม
นายใครอ่ะ นี่ นายทำอะไรอ่ะ
วันที่สงบสุขนี่ดีที่สุดแล้ว อ๋อ ไงบ๊อบเป็นไงบ้าง
จอนนี่นี่มันบ้ามาก มีฝูงไทเกียร์กำลังทำลายไซต์ก่อสร้างเต็มเลย
ฝูงไทเกียร์เนี่ยนะ นายพูดเรื่องอะไรอ่ะ
ฉันบอกว่าเราต้องการความช่วยเหลือด่วน
ไม่ต้องห่วงบ๊อบฉันจัดการเอง ฉันติดต่อเขาไม่ได้ ได้เวลาแผน B แล้ว
ไงจอนนี่
ไงจอนนี่
เพื่อนมีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นกับไทเกีย พวกเธอไปเมืองแล้วไปสืบมาได้ไหม
แน่นอน
ทันทีทันใดหัวหน้า
ช่วยด้วยอ้า
ไทเกียหยุดนะ
เธอต้องจอดจงกว่านี้นะ
อ้า
ยุ่งไปกันใหญ่แล้วเราต้องหยุดทั้งคู่เลย
ขอร้องอย่ามายุ่งกับฉันเลย
นี่มาสู้กับคนตัวเท่าๆกันสิพี่เบิ้มจับได้ก็ลองดู
โอ้ นายต้องทำให้ดีกว่านี้นะเพื่อน
แทร็กเกอร์หลบไป
โว้ว
และตอนนี้ล่ะ
เกิดอะไรขึ้นพวกเขาหายไปไหน
เพื่อนพวกเธอดูนั่นสิ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
นี่มันหายนะชัดๆ
นายรู้ว่าต้องทำไงใช่ไหม
โอ้ใช่
เราแค่ต้องเพิ่มพลังนิดหน่อย
ไงแบทฟลายภารกิจเป็นไงบ้าง
นายต้องไม่เชื่อแน่จอนนี่เสือพวกนั้นเป็นโคลนนิ่งเรารู้ว่าจะจัดการเขายังไงแต่ต้องให้นายช่วยนิดหน่อย
จัดให้เลยเปิดโหมดเพิ่มพลัง
เจ๋งเป้งจะเรียบร้อยในชั่วพริบตาเลย
มาจัดกันเลย
ว้าว
อ่าฮะ
ฮะ
ว้า
อ่าฮะ
นั่นโคลนตัวสุดท้ายแล้ว
ใช่แต่ไทเกียร์ตัวจริงอยู่ไหนล่ะ
นี่เพื่อน เอ้า
อะไร แค่ในใจก่อนว่าเป็นตัวจริงอะ
ยังไงก็พี่เบิ้มนี่ต้องตอบคำถามอีกยาวเลยล่ะ
มันเป็นเพราะเครื่องจักรแปลกๆที่สร้างโคลนนั่นน่ะเดี๋ยวก็เห็นแล้ว อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นเหรอเพื่อน
เครื่องนั่นมันไม่อยู่อ่ะ มันหายไปแล้ว
เออ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
โอ้
โอ้ไม่
ไงบ๊อบมีอะไรให้ช่วยไหม
จอห์นนี่วิลเลฟเฟนกำลังยิงเมือกสายรุ้งไปทั่วเมืองเลยอะ
วิลเลฟเฟนเหรอเมือกสายรุ้งเนี่ยนะแปลกจัง
เหรอ
ไงจอห์นนี่
นี่วิลเลฟเฟนนายโจมตีเมืองทำไม
อะไร ฉันยังไม่ได้ขยับไปไหนเลยฉันสาบานได้นะ
อ๋อ
ไงจอห์นนี่
ไงไทเกียฉันอยากให้นายไปที่เมืองกับวิลเลฟเฟนแล้วไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ได้เลย
เราจัดการเอง
โอ้ ยุ่งเหยิงไปหมด
มันมาจากไหนเนี่ย
เราต้องรู้ให้ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่โดยด่วนเลยล่ะ
ว้า ไม่นะวิลเลฟเฟนจะโจมตีฉัน
วิลเลฟเฟน รถอนิมานั่นดูเหมือนนายเลยอะ
เราต้องหยุดไอ้วายร้ายตัวปลอมนั่นนะ โอ้
ระวังเมือกสายลุงนั่นนะ
โอ้ไม่นายเป็นอะไรไหมไทเกีย ลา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  หยุดนะขอร้องหยุด
ให้ตายเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นายกลายเป็นบ้านะสิไทเกีย
โอ้ไม่ มันต้องเป็นเพราะเมือกแน่เลย
และดูเหมือนว่าฉันจะหาทางหยุดมันได้แล้วล่ะ
โว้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  โว้
โอ้ โอ้ โอ้
ทุกคนไม่เป็นไรแล้ว
ใช่แต่เราต้องไปจัดการแฝดปีศาจของนายอยู่นะ
ถูกของนายไปจัดการกัน หยุดเดี๋ยวนี้
เอาเลยวิลเลฟเฟนนายทำได้นะ อ่า
โอ้ โอ้ โอ้
โอ้ไม่แบบนี้ไม่ดีแล้ว
ทุกอย่างโอเคไหมไทเกีย
จอนนี่มันเป็นเพราะแฝดปีศาจของวิลเลฟเฟนเร็วฉันต้องให้นายช่วยหยุดเขา
ไม่ต้องห่วงเปิดโหมดเพิ่มพลัง
ต้องแบบนี้สิไปจัดการแฝดปีศาจกันเลย อ่า อู้เกือบโดนแล้วเนี่ยฮะ ฮ่า สวัสดี อ่า อ่า
โอ้ โอ้
อ่าฮ่า
โอ้
ยาฮูภารกิจสำเร็จ อ่าฮ่าฮ่าโอ้ โอ้ไม่ฉันลืมเขาไปเลยอ่ะ พอแล้วนะวิลเลฟเฟน
เออ
โอ้โอ้ โอ้
เออ เป็นวันที่ดีจริงๆฉันรักหน้าร้อน
ฉันรู้ว่าจะทำให้มันดีกว่านี้ได้ยังไง
โอ้ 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 โอ้
โอ้ไม่เธอสะกดจิตไรโนทรัคส์
โอ้
เย้ <laughs> ฉันชอบเวลาที่พวกอนิมาโง่เง่าทำตามคำสั่งจริงๆ <laughs>
เออ
เออ อ่า
โย่
ไงชาสกี้มีอะไรให้ฉันช่วยไหม
จอนนี่ วิกกี้มาโจมตีไรโนน่ะ อ้า
ชาสกี้ชาสกี้นายโอเคไหมเพื่อน
ไงจอนนี่
ไงจอนนี่
เพื่อนวิกกี้ไปก่อเรื่องที่ทะเลเราต้องไปหยุดเธอ
ไม่ต้องห่วงจอนนี่
เราจัดการเอง
อืม
ฮะ
แม่สาวน้อยตัวร้ายนั่นอยู่ไหนนะ
หาฉันอยู่เหรอ จัดการเลยเพื่อนใหม่ของฉัน
ระวังนะแทร็กโค เออ
คราวนี้พวกนายไม่ชนะหรอกอนิมาโง่เง่า
อะ โอ้
โอ้
เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วสหาย
เอาล่ะนายเบี่ยงเบนความสนใจไรโนทรัคนะแต่อย่าทำร้ายเขา ฉันจัดการที่เหลือเอง
อะไรนะ เฮ้ย
เออ อืม เออ โอ้
เร็วเข้าไทเกีย
เย้ จับเขาได้แล้ว อืม
นายจะต้องชดใช้พวกอนิมาโง่เง่า
โอ้
ว้า หา
ระวัง
ยอมแพ้ซะวิกกี้เธอหนีไม่ได้แล้วล่ะ
ฮะ นายแน่ใจงั้นเหรอ <laughs> อาฮ่า
โอ้ไม่
<laughs> เอาเพื่อนโง่เง่าของนายไปไอ้ลูกแมว
โอ้ โอ้ อืม
อืม
ทุกอย่างเรียบร้อยไหมแทร็กโก้
จอนนี่ฉันอยากจะช่วยจับวิกกี้หน่อยอ่ะ
ได้เลยเปิดโหมดเพิ่มพลัง
ฉันจะมาช่วยนายทีหลังนะไทเกียร์
อ๋อ อิจฉาพวกนายเหรอจระเข้น้อย
มันจบแล้ววิกกี้
ฉันไม่คิดอย่างนั้น
เธอทำฉันโมโหแล้วนะ
<laughs>
อ๋อ
หอ นายทำอะไรเนี่ย ไม่เอาหน้าเคลื่อนไปสิเร็ว ว้า ช่วยฉันสิไอ้โง่
โอเค แต่เธอต้องทำให้เพื่อนฉันกลับมาเป็นปกตินะ
ก็ได้ก็ได้
<laughs> ดีมาก ทำให้ไทเกียร์กับไรโนกลับมาเป็นปกติด้วย
รู้แล้วรู้แล้ว
เออ
ฮะ
อ๋อ โอ้ นายทำอะไรเนี่ย
ฉันทำได้ดูสิแท็กโคฉันจับวิกกี้ได้
โอ้ยเฮ้ย
นายพูดอะไรของนาย ฉันหยุดเธอได้ก่อนนะ <laughs>